สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทปีพศนี้นะครับท่านเพิ่งได้มาวันนี้เองนะครับเนี่ยสดๆร้อนๆเลยครับท่านเงาวับใสวิ่งทีเดียวครับท่านทั้งๆที่ ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับเป็นเหรียญที่สวยงามประการนะครับท่านดูสิครับคมชัดแจ๋วขนาดไหนตัวหนังสือก็นูนขึ้นมาเห็นชัดเจน บรรลุบรรลุพงท่านก็ชัดเจนมากครับท่านคมชัดแจ๋วมากครับดูดีนะครับเนี่ย รอยขีดข่วนมีแน่นอนครับแต่น้อยมากนะครับท่านไม่เยอะอะไรมากมายสำหรับเหรียญนี้นะครับท่านสุดยอดจริงครับ ได้มาแบบ ไม่ใช่ฟุกหรอกครับท่าน ไปแลกจากธนาคารอย่างว่าแหละครับท่าน แล้วก็เลยมาเจอเหรียญนี้ครับวันนี้โชคดีครับเจอพระเศียรเล็กอยู่ประมาณสักแปดสิบเหรียญด้วยซ้ำครับเยอะมากเลยครับท่าน ส่วนมากแล้วเจอแต่ปีที่ผลิตเยอะมากที่สุดครับสำหรับปีพศนี้ จะผลิตเยอะเท่าไหร่ เรามาดูกันครับว่า เยอะเยอะแน่นอนครับท่านแต่ว่ามันกว่าจะหาเจอได้เล่นเอาหูอื้อทีเดียวครับท่านหรือว่าท้อแล้วท้ออีกครับ นานๆทีจะเจอครับท่านไม่ใช่ว่าจะเจอบ่อยๆนะครับจริงอยู่ จะผลิตเยอะก็จริงไม่รู้กระจายไปทั่ว ทุกหนละแห่งของประเทศไทยเป็นที่ไหนบ้างแล้วก็ไม่รู้ครับท่านสำหรับเหรียญนี้นะครับ ปีพศนี้นะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับ เป็นเหรียญแบบสองสีนะครับท่าน คิวโปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยสวยงามเหมือนกันนะครับท่านแต่เสียอย่างเดียวคือยังไม่ได้ทำการล้างอย่างว่านะครับท่าน เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่าน พูดเร็วไม่ได้ครับ พูดเร็วพังทีเลยครับท่านมีคนบอกว่าผมเป็นตัวตลกหรือไงไปเล่นตลกไม่ดีกว่าหรืออะไรประมาณนั้นครับท่านพูดผิดผิดถูกถูกอยู่ได้เขาว่างี้ครับ แต่ไม่รู้จะทำไงครับท่าน มันเป็นนิสัยของผม ติดตัวผมมาตั้งแต่เกิดครับเป็นอย่างนี้มาตลอดพูดเร็วๆแล้วพังทันทีครับ แต่ยังไงผมก็ต้องรีวิวเหรียญครับเพราะผมชอบครับ รักเหรียญครับใครจะดูหรือไม่อันนี้ผมไม่ ไม่ได้ว่าพี่ๆเพื่อนน้องๆอยู่แล้วครับท่านแต่ที่ คนบางคนนี่ขอบใจผมด้วยซ้ำว่าที่บอกว่าเหรียญนี้ผลิตเท่าไหร่ จำนวนการผลิตอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อะไรประมาณนั้นครับท่านแต่แต่ละพศนะครับเขาขอบคุณผมเลยครับครับ แต่บางคนก็ตำหนิอย่างว่าเลยครับคนเรามันต่างคนต่างคิดนะครับจะไปคิดอะไรมากมายเลยครับท่าน สวยงามกันนะครับมาดูขอบเฟืองดีกว่าครับเหรียญนี้ครับ โอ้โหสุดยอดครับท่านดูสิครับคมชัดแจ๋วมากเลยครับสำหรับขอบเฟืองสำหรับเรียบเหรียญนี้ครับเงาวับทีเดียวครับท่าน ทั้งๆที่ยังไม่ได้ทำการล้างเลยนะครับเนี่ย ก็มีรอยบุบรอยบี้ตามอยู่หมอบคุม อยู่ตามขอบตามเหลี่ยมนี่ปกติธรรมดานะครับของเหรียญที่ผ่านการใช้เนี่ยนะครับท่าน มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรครับติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่ นี่ครับ ประเทศไทยครับ อักษรเบรลครับสำหรับอักษรเบรลสามตัวที่กันอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมานี้นะครับท่าน สำหรับอักษรเบรลนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดครับท่าน มีอยู่ครั้งหนึ่งครับปีสองห้าสี่แปดเนี่ย หายากไม่ยากผมไม่รู้ครับแต่ตอนนั้นราคาพุ่งขึ้นถึง สามสิบเท่าของหน้าเหรียญเลยครับท่านคิดดูเองเป็นเท่าไหร่ครับเหรียญละเท่าไหร่ครับคิดดูเองแล้วกันนะครับสามสิบเท่าเนี่ย ก็ประมาณสามร้อยบาทครับตอนนั้นนะครับท่าน แต่ตอนนี้จะตกอยู่ที่เท่าไหร่เราไปดูครับข้อมูลออกมาใหม่สดๆร้อนๆเมื่อสี่เดือนก่อนนะครับอยู่ที่มือผมนี่นะครับ ส่วนตรงกลางนี่คือพระปรางวัดอรุณราชวรารามครับชัดเจนมากนะครับพระปรางวัดอรุณครับดูสิครับเจดีย์โดยเฉพาะตรงนี้ครับนี่ครับ เห็นรอยนูนขึ้นมานี่ครับเหรียญสมบูรณ์แบบต้องเป็นแบบนี้ครับท่านเห็นไหมรอยนูนนี่ครับ ตามลงไปนี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาในล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนี้นะครับท่านจำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านสี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพันเหรียญนะครับท่าน หนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านสี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพันเหรียญนะครับท่านโอ้โหเยอะมากๆเลยครับท่านร้อยสิบเอ็ดล้านเลยครับเยอะครับ ในระดับยูซี ตกอยู่ที่เหรียญละแปดสิบบาทครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละสามสิบถึงสี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับ